ปึ๊ด สุดยอด ได้เลยครับแม่ แม่ตะโกนถามเลย เนี่ยแม่น้ำตามาก่อนตลอดเลยนะ
อย่า <laughs> คือ อยู่อุบลนะคะ คืออยู่ไกล แต่ว่า
ครับ
ไม่มีอะไรจะถาม แต่มีอะไรจะบอก
ครับแม่
สิ่งไหนที่พี่ตั้มสบายใจเป็นตัวของพี่ตั้ม พี่ตั้มทำไปเลย
ครับ
จะรักใครชอบใคร ก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของลูก เพราะว่าคนที่จะอยู่กับลูกตลอดชีวิต ลูกต้องเลือกเอง ไม่ใช่คนอื่นเลือกให้ แค่นี้แหละค่ะ
โอ้ย โอเค น่ารักอ่ะ มาเหลืออีกสองคน มาแล้วคำถามโหดๆอยู่ท้ายๆนี่เองครับผม เอส สองขีดหกครับ ตึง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  ใครใคร อยู่ไหนลูก เอาหน่อย ฮัลโหล สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับอยู่ไกลมากมองไม่เห็นเลย ไหนไหนไหน โอเค ครับมา โสวัสดีครับ เอามาใกล้ๆเลยโอ้ อะไรครับถามผมเลยครับ
ไม่มีอะไรจะถามอะค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกมีอะไรอยากจะพูด
ก็ ติดตามผลงานอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอ ก็ดีใจมากค่ะ เป็นกำลังใจให้ตั้มตลอดนะคะ
ขอบคุณมากอ่ะโอเคกอดได้ครับผม โอ้กอดแน่นด้วยอ่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ คำถามสุดท้าย ก่อนก่อนที่จะถึงคำถามสุดท้ายมีใครอยากยกมือเป็นพิเศษอีกไหมฮะ มีใครไหมฮะ อ่ะพี่จันเจ้าเหรอ อ่ะมา นี่โอ้ยตะโกนเลยนี่ได้ยิน ครับ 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 โหถ้าเกิดว่า ผมผมก็ต้องเก็บอาการอ่ะแน่นอน เรานักแสดงอยู่แล้ว อะไรที่มันจะต้องแสดงเพื่อความสบายใจของตัวเองและคนอื่นเราทำการแสดงไม่ใช่คำว่าตอแหล แสดงให้คนอื่นเขาสบายใจหรือว่าแสดงที่ทำให้รู้สึกว่ามันเกิดผลดีกับรอบข้างก็ทำไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่า เจอ แฟนคลับแล้วเข้ามานู่นนี่นั่น ตั้มเฟกหรือแสดงบางทีผมก็แสดง ทำไมอะถ้าถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรผมจะต้องแบบ อย่างนี้เหรอมันก็ไม่ใช่แต่เราเปลี่ยนกลับมาแล้วเราต้องแสดงนั้นว่า โอเค โอเคนับหนึ่งสิบโอเคเขา คือยังไม่มีเวลาคิดหรอกว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องทำแบบนี้มันไม่มีเวลาคิดหาเหตุผลเพื่อเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วมันไม่มี เวลาคิดเหตุผลไปทางบวกอยู่แล้วแต่มันก็อารมณ์ตรงนั้นมันก็ต้องแบบ เอาให้เสร็จเสร็จไปก่อนนั่งรถตู้ก็จะมีฉุนเฉียวอะสมมตินั่งรถตู้ก็จะทำไมวะอ๋อ เพราะเขาอย่างนี้ละกันเขาเขาอย่างนี้เนาะเขาอย่างนี้เนาะก็จบก็เคลียร์ผมก็หายผมไม่ใช่คนคิดเจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนั้นนอกจากเหตุการณ์ที่มันโอ้โหไม่ไหวมาก ไม่ไหวมากเลย หรือบางคนแบบในไดเรกก็จะมีมีบางคนมีนาในไดเรกน้อยอกน้อยใจ เข้ามาผมก็จะ ตอบกลับไปผมเป็นคนค่อนข้าง อารมณ์แรงถ้าได้ถ้าได้พูดหรือว่าได้ได้คุยกับเขาซึ่งคนที่เขาเข้ามาพิมพ์คุยกับผมเขาคงรู้ และเขาก็ ก็ยังก็ยังรักผมเหมือนเดิมดีใจมากที่เขาก็ยังให้โอกาสและก็ยัง ยังรักผมในความเป็นผมผมก็พูดในความเป็นผมทั้งหมดว่าผมรู้สึกไง ผมเป็นยังไงและเพราะอะไร ผมถึงต้องทำแบบนี้บางคนไม่เข้าใจมันจะมีกรณี อะอย่างงานปิด งานปิดผมไม่สามารถรู้ได้ สมมุติงานงานนี้เป็นงานการไฟฟ้า ผมไม่รู้ว่าใครทำงานอยู่การไฟฟ้า แล้วมีเพื่อนเป็นแฟนคลับแล้วเขาเข้ามาได้ผมไม่รู้ ผมเคยพูดว่างานปิดไม่ไม่อยากให้ตาม ผมเคยพูดอย่างนั้น แต่มีงานหนึ่งผมพูดแล้วผมก็ตั้งใจพูดออกกล้อง ว่าผมให้ตาม เพราะเพื่อผมจะเอาคลิป ในงานนี้มันเป็นงานแรกที่ผมเล่นกับวงและผมทำ เกี่ยวกับ วงใหม่ทำโชว์อะไรเงี้ยเพื่ออยากให้มันคนได้เห็นในมุมกว้างแต่มันไม่ได้เป็นงานเปิด แน่นอนมันจะไม่มีคลิปเต็มๆหลุดออกมาผมเลยพูดว่าขอตัวแทนแล้วกันนะครับ เข้ามาถ่ายคลิปพูด ที่ผมพูดตรงนั้นเพราะผมเห็นกล้องถ่ายอยู่ วิดีโอผมถึงตัดสินใจพูดตรงนั้นเพื่อให้เป็นที่รู้กันผมไม่ได้มา รักแฟนคลับคนนี้แล้วพูด บอกพี่ไปถ่ายคลิปหน่อยพี่ไปถ่ายคลิปก่อนผมไม่ได้ทำอย่างนั้น ผมรู้ผมเข้าใจในมุมทุกคนก็อยากเข้าไปตามอยากเห็น เข้าใจก็เอาคลิปออกมาให้ดูกันเขาก็จะมีคนที่แบบว่า ผมก็เข้าใจเขาเขาก็คือคนถ่ายคลิปคนหนึ่งเขาก็คือคนถ่ายรูปคือติดตามงานเราเหมือนกันเขามีจิตใจเดียวกันกับคนที่เข้าไปแต่ทำไมไม่ได้เป็นเขา ผมเข้าใจ ผมก็บอกเขาไปว่า มันมันมีเหตุผล ว่าเพราะอะไรถึงทำไมทำไมต้องส่งตัวแทนเพราะอะไรผมถึงไม่ให้ไปแล้วกติกามันไม่คือกติกาเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมงานปิดถึงให้คนตาม ผมก็บอกอยู่ว่าเพราะอะไร ผมบอกเหตุผลไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ดีใจที่เขาเข้าใจ ดีใจที่เขาเข้าใจแล้วเขาก็นั่งอยู่ด้วยวันนี้ นะ ดีใจยิ้มยิ้มให้ด้วยตอนนี้ ไม่บอกหรอกเขารู้กันสองคนวาย ครับ ก็ก็มีการพูดคุยกันเขาก็โอเคเขาก็เข้าใจ แล้วเขาก็มาถ่ายคลิปของเขาเหมือนเดิมตรงนี้แต่ว่าผมไม่สามารถไปห้ามได้นะบางที คนเขาทำงานอยู่ในนั้นน่ะเขาแล้วเรารู้ทั้งรู้เป็นแฟนคลับ จะให้ผมไปไปว่าเขามาตามทำไม งานปิดมาตามทำไมมันได้เหรอมันไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าไป อย่าไปมองว่าอิจฉากันดีซะอีกที่เขาเอาคลิปออกมาให้เราเขาทำงานอยู่ในนั้น ดีซะอีกเราได้ดูว่าเอองานนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ แบบนี้แล้วกัน ฮะ เออนี่คุณเธอเขาเคยทำงานอยู่ที่ไหนนะ สักอย่างแล้วเข้าไปก็บอกเอ๊ะเขามายังไง เออสรรพากร อ๋อสรรพ สรรพากรเอาเอาผมหนักมากนะครั้งที่แล้วนะเอาสรรพากรเอาผมหนักมากนะ เอาผมหนักนะภาษีผมหนักนะเอาคนสุดท้ายครับผม อี สิบสอง ตึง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 เฮ้ย แถว E เนี่ยได้เลือกเยอะนะ เอาละครับสวัสดีครับแนะนำตัวเลยฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ
ครับ
ก็เป็น
ชื่อเหมือนแฟนเก่าผมเลย ครับ ครับ
ก็
อะไรใกล้นี้ครับ
เป็นเป็นเป็น เป็นแฟนคลับใหม่เพิ่งมาตามพี่ตั้มนะคะ
ครับ
ก็ ไม่รู้จะถามอะไร แต่ ขอกำลังใจแทนได้ไหมคะ เพราะว่าเรียนปีสุดท้ายแล้ว
ครับ
อยากได้กำลังใจจากพี่ตั้ม
ปีสุดท้ายก็ต้องทำทีสิทธิ์ใช่
ไม่ต้องค่ะเรียน
ไม่ต้องหรอ
เรียนพยาบาลค่ะ
อ๋อเรียนออกพยาบาลต้องทำทีสิทธิ์ นี่คิดเป็นตัวเองไปซะแล้วไง
<laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องทำแค่ไป
อ่า
ออกชุมชนค่ะแล้วก็ไปทำคลอด
ครับผม โอเคก็ขอให้ จบไปนะครับผมได้เจอที่ทำงานดีๆเจอจริงๆแล้วสำคัญเลยการทำงานผมว่า ถ้าเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี มันคือโชคดีมากๆบางคนเข้าไปทำงานเจอ แวดล้อมไม่ดีเราก็ ครับเขาบอกครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเนาะงั้นผมขอให้คุณเจอเจอสถานที่ที่ดีเจอแต่คนดีๆในการทำงานขอให้งานที่คุณทำทุกอย่างประสบความสำเร็จและขอให้ ได้เลื่อนขั้นเร็วๆและขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานยิ่งๆขึ้นไปครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วนี้ โล่ง โล่งมีอะไรอีกไหมอะกระแทกกระแทกกระทุงเข้ามา ตอนนี้หกโมงแล้วฮะ ครับออกมีของจะให้ครับผม หมดเวลาพอดีกับ ทุกปัญหา
เดี๋ยวใครจะให้ของน้องตั้มเดี๋ยวให้ที่ห้องนี้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะเก็บของไปด้วยอ่าโอเค จะจบที่ในห้องนี้
ฮะ โอเค
ถ่ายรูปอะไรนะคะ
ขอบคุณครับ
อ๋อถ่ายรูปรับของขวัญ เดี๋ยวตากล้องจัดหน่อยค่ะ เดี๋ยวของทั้งหมดจะให้ในห้องนี้นะคะหลังจากที่ออกจากห้องแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
น้องตั้มจะกลับแล้วจะไปเลือกตั้งไม่ใช่สิรับร่างรับร่าง
จ้ะ
รับร่างหรือไม่รับร่างพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมนะคะ ไปโหวตกันด้วยนะคะ อ่าใครมีของนะคะลงมาให้ตอนนี้เลย โอเค วันนี้นะคะทุกที่นั่งนะคะจะได้รับกระเป๋าใบน้อยนะคะเอาไปใช้ ช้อปปิ้งตอนกลางวันเวลาทำงานนะคะใส่กระโปรงกระเป๋าตังค์ได้นะคะแล้วก็สำหรับบัตรพันแปดก็จะเป็นหมวกนะคะลายจุดน่ารักน่ารักนะคะ สกรีนคำว่าตั้มวราวุธสองพันสิบหกนะคะ เดี๋ยว ร้อนทนได้ แล้วก็ในระหว่างนี้